สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับ บ่าววันมาแล้วครับ มาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันครับบัดนี้ มื้อนี้บ่าววันได้เป็นหอยแครงครับ หอยแครงยักษ์พี่น้องครับ ไปเที่ยวแถวทะเลมาพี่น้อง ก็เลยจัดมาครับ โอ้ ไปพ้อหอยแครงยักษ์ครับผม ใหญ่สะใจขนาด โตบักใหญ่ครับ โลหนึ่งนี่ครับ นี่ได้ส่ำนี้แหละครับ โอ้ย สดๆนะครับนะ ใส่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดคือเก่าครับ หอมๆ เปรี้ยวๆ จี๊ดจ๊าดครับผม แกมผักสดครับ ผักสดมีเป็นผักกาดกรอบ แล้วก็เป็นโหระพาสองอย่างครับผม มา บ่เว้าหลายยายห่างครับพี่น้อง เอ้า ก่อนอื่นก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์นำแหน่นะครับพี่น้อง พี่น้องผู้เข้ามารับชม ผู้เข้ามาติดตาม บ่าววันขอขอบคุณหลายๆครับผม เข้ามาเป็นกำลังแรงใจกันหลายๆครับผม พี่น้องขอขอบคุณหลายๆครับ มาครับ บ่เว้าหลายยายห่างครับ แซ่บๆนำกันโลดครับผม สะใจขนาดครับ นี่ตัวใหญ่นี่ครับ มักขนาดครับ มักคือกันบ่ครับ นี่ นี่ใส่น้ำจิ้มฉ่ำครับ <coughs> ป๊าด ออกฮวกดัง ป๊าด จี๊ดจ๊าดขนาด มาเลยครับ คำแรกครับ ป๊าด จวดๆเลยครับ <coughs> ป๊าด ฉ่ำๆ <coughs> จอบแต่สิสมัคร ขอโทษขออภัยครับ สดดีขนาด หวานกรุบกรอบครับ คุยเอารส เต็มปากเต็มคำครับ แบบสะใจมาก เห็นแกะออกนี่น้ำหวานมันเหี่ยวออกครับพี่น้อง เราต้องกินแบบนี้ เข้ามา นี่ นี่ น้ำจิ้มนี่แซ่บมาก สะใจขนาด เน้นๆครับ คือแบบว่า ฟินมากแซ่บขนาดครับพี่น้อง เอานี่แบบใหญ่สุดนะครับ รุ่นเดอะเลยครับพี่น้อง คำนี้ขอสดเอาซะ นี่ แซ่บ กรุบกรุบกรุบดีขนาดครับ ป๊าบ สมกับคิดอยากครับพี่น้องไปพ้อจัดเลยครับผมแซ่บหวานจ้วยครับผม ลวกพอผู้ใดมัก เลือดๆจักหน่อยก็เอาพอนิดนึงครับผมของผมออกทางเลือดนิดนึงนะพี่น้องนะคักขนาดครับหวานจ้วยขนาดครับผม ป๊าดสะใจ อยู่แถว ขอโทษขออภัยครับ กรุงเทพเนี่ย มีครับ แต่มันตัวน้อยกว่านี้ แล้วมันบ่สด มันบ่อ้วนแบบนี้ครับผม อันนี้คือแน่นปึกเลยนะครับ กินเต็มปากเต็มคำครับผม เอาจนสมัครอะพี่น้อง เอ้า พี่น้องเบิ่งแล้วก็จัดนะครับ จะได้แซ่บๆ มื้อนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์นำนะครับ มื้อนี้วันที่ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ